<laughs> มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ พวกเราทุกคน เช้าวันอาทิตย์ ที่ 14 สิงหาคม มันต้อง เรียกว่าเป็นวัน แห่งความวินาศนะครับ คือเราเองก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น ดูจากผลบอลเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้ ไอ้ผีแดงของเรา สาหัสสุดๆนะครับต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้สาหัสสุดๆนะครับ เราเองถึงจะเป็นคู่ปรับนะครับคู่รักคู่แค้น ก็ ยังเป็นห่วง <laughs> คือเห็นสภาพตอนนี้ พูดตรงๆนะอยากจะร้องไห้เลยครับ คือมัน ผมว่า คือลำพังสกอร์แบบนี้มันไม่มีอะไรหรอกเพราะฤดูกาลที่แล้ว ผีแดงเองก็เจอสภาพแบบนี้มานะครับ ไปแพ้ลิเวอร์พูลทั้งเหย้าและเกมเหย้าและเกมเยือน5 ลูก 4 ลูกบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นเพราะว่าณวันนั้นน่ะมันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเรายังขับเคี่ยวกันอยู่ หัวตารางกันอยู่นะครับ แต่ว่า ชั่วโมงนี้สิครับมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเพราะว่าณวันนั้นน่ะมัน ผ่านการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันอีกยกใหญ่หลายครั้งนะครับ ก็ ใครๆก็คาดว่ามันจะดีขึ้น แต่ว่า โดยเฉพาะช่วง pre-season นี่ผลงานก็เริ่มมีทรงแล้ว ถึงแม้จะไม่มีไอ้พี่โดมานะครับแต่เห็นว่า เอริกเทนฮากก็ทำทีมได้ น่าสนใจใช้คำว่าอย่างนั้นละกันผลงานก็ไม่ขี้เหร่นะครับดีทีเดียวแหละนะครับ แต่ก็ นั่นแหละนะครับพอเปิดฤดูกาลมาได้แค่2 นัด ไอ้ยะ อะไรเกิดขึ้นนะครับ คือห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือบรรยากาศภายในทีมนะครับความรู้สึกของแฟนผีแดงทั่วโลกตอนนี้ต้องยอมรับว่าเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆมันไม่มีอะไรจะ อธิบายแบบเราเข้าใจด้วยเราก็เคยอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับโดยเฉพาะชั่วโมงแบบนี้คือสมัยก่อนนี่มันไม่ใช่นะ วันนี้ ผลงานแบบนี้ถ้าย้อนไปสัก20 ปี 30 ปีที่แล้วนี่ มันธรรมดามากนะครับสมัยตันเซอร์อเล็กซ์มาใหม่ๆธรรมดามากนะครับไปป้วนเปี้ยนอยู่ กลางตารางท้ายตารางนี่ไม่มีปัญหานะครับ รอได้3 ปี 5 ปีนี่รอได้แต่ชั่วโมงนี้วันนี้นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันโดยเฉพาะ ยุคข้อมูลข่าวสารโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้นะครับ มัน การผลิตซ้ำอ่ะมันการผลิตซ้ำซ้ำซ้ำอะไรที่มันย่ำแย่ปกติก็ย่ำแย่แล้วมันก็ดูเหมือนมันจะย่ำแย่หนักเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ต้อง ส่งความห่วงใยไปถึง เพื่อนๆแฟนผีแดงทุกคนนะครับคือ ต้องให้กำลังใจแหละ ช่วงเวลาตกต่ำของชีวิตมันมีคือดูฟุตบอลเนี่ยมันบางทีมันก็ได้ย้อนดูตัวนะดูชีวิตเราเหมือนกันนะมันก็ มีขึ้นมีลงนะ ช่วงเวลายากลำบากของชีวิตมันมี ฟุตบอลก็มีนะครับมันก็เกมกีฬาแหละ ก็ เป็นกำลังใจให้หนักๆเลยเพราะว่า <laughs> นัดหน้าเราต้องเจอกันนะครับศึกวันแดงเดือดนะครับไม่อยากเจอผีน้อยในยามที่มืดมิดแบบนี้เลยผีที่น่ากลัวที่สุดคือผีในยามมืด มันน่ากลัวมากนะครับคือ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ล่ะ เอาใจช่วยนะ ยังไงก็เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะดูฟุตบอล ก็ อย่าไปอินกับมันจนเกินเหตุนะอะไรมันมีความดีใจเสียใจคือส่งใจเชียร์เนี่ยอะไรมันเกต บัฟกันบ้างนะ ล้อกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็พอให้สนุกสนานอย่าไปคิดมากมันก็แค่เกมกีฬา ก็ ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้นะครับ ให้ไวเลยเพราะว่า <laughs> ชั่วโมงนี้ ปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นี่ทีมอื่นๆนี่ปรับ ทีมได้อย่างน่ากลัวมากนะครับ เราเองก็ ลิเวอร์พูลเองเปิดมาปีนี้ก็ ใจตุ้มๆต่อมๆนี่ ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะจริงๆแล้ว คืนนี้ต้องไป โอ้เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ คนเจ็บเยอะนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเนาะ ยังไงก็ เป็นฟุตบอล นะครับมิตรภาพสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะครับไม่เล่นการพนันแล้วก็เชียร์บอลให้สนุก เดี๋ยวก็กลับมาเชื่อสิ <laughs> เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับให้กำลังใจแฟนผีทุกคนนะครับผม ยินดีที่ได้พบกันครับสวัสดีครับ